สวัสดีครับผมมาได้พัดลมแบบนี้ เป็นยี่ห้อเนี้ยคน แม่บอกว่าสั่งไว้มันร้อนอ่ะคน แม่ร้อนไหมแม่
ร้อนสิ
กับพัดลมแม่มันร้อนเหรอ
อืม
มันเป็นคือออกจัดรายละเอียดคนตรงนี้ เนี่ยกล่องเป็นธรรมดา อันนี้ ตรงชับตรงทับแบบนี้คน
เอาถ่านมันมา เอาใส่กล่องมา
อืม
เอาถ่านมันมา
เฮ้ย
มาเอาถ่านมาให้แม่
กลับมาที่ที่
เอาอาหารอันนั้นมาด้วย
อืม
เก็บเลยเก็บขยะใส่กล่องไว้ เอาคู่มือมาให้แม่ดูคู่มือมาให้แม่
ของเก่าคนกินแล้วนะตัวเองไม่ซื้ออ่ะ
ซื้อมาของเรานะ
เองไม่ซื้อเงินเอง เองไม่ซื้ออ่ะซื้อแต่โรตีโรตีอยู่นี่ กินแต่โรตีโรตี เอ้าซื้อมาไม่เอา กินแต่โรตีโรตีอ่ะ
ไม่ได้กินแต่โรตีของเรา เราก็ซื้อมาสามอัน
ซื้อพัดลมอะไรเนี่ย มีประโยชน์
อืม
ที่เย็นพอ เดี๋ยวเขาแช่น้ำน้ำใส่ แต่
ฮะ
ตู้ซักผ้างัดออกมาเลยผม
เออเออเปิดมันจะมีให้เปิดเดี๋ยวก่อน พี่ไปสอนพี่ก้าวเปิดเครื่องซักผ้าไหม กดตรงไหนไปสอนพี่หน่อยดิ เปิดเครื่องซักผ้าให้พี่ก้าวหน่อยสอนพี่ก้าวเปิดเครื่องซักผ้าหน่อย
ได้
อืม
ได้ปะกดตรงนั้นอะที่รองรับอะ กดได้ไหม
ได้แล้ว
เออ
ตรงนี้ไหม
นี่นะมาตั้งให้แม่แล้วนะ
อืม
แล้วแม่หนัก โอ๊ยโอ๊ยแล้วนะแขนจะหักแล้ว พีท มาจับตรงนี้ให้แม่หน่อย
เออ
ตั้งดีๆมีใครให้แม่ดิ มีใครนี่นี่นี่หมุนนี่หมุนนี่หมุนเกลียวนี่เห็นปะ หมุนหมุนเกลียวเนี่ย เห็นอะไร ไม่แม่ซื้อขนมไปฝากแม่ ไม่ซื้ออะไรมาฝากแม่เลย นี่เอาเอาลงเอาลงให้แม่หน่อย ดูดีๆเอออ่ะเอาตั้งนี่ จับเบาๆนะเอออ่ะค่อยลงเออ
อันนี้แก่นี่ไหม
เออเอาออกเลยได้ได้อย่าเพิ่ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ใหม่เดี๋ยวก่อน อ่ะยกไปเสียบนู่นเดี๋ยวก่อน เอากล่องไว้ไว้นอกบ้านให้มันเกะกะเลย
ก็ไม่น่าว่า
เออ
จากของรายละเอียด จง โอเครายละเอียด
อ่ะเอาปิดกล้องแล้วเร็วปิดเลยมันเปลืองแบต อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออยังไม่แกะมันจะเก่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอ่ะค่อยๆยก
เป็นเก็บไหม
อุ้มเดี๋ยวเลยเอาอย่างนี้เออจะแตกนะอ่ะเอาไปวางข้างๆนู่น
ทำไมทำไมไม่อุ้มแบบนี้อ่ะ
มันจะแตกอ่ะถือดีๆ
ทำไม
อ่ะอุ้มดีๆอุ้มมันดีๆอย่าให้มันร่วงนะ อ่ะอุ้มไปวางตรงนั้นลองเทสดู
เทปบู
เออเอาวางนั่นแหละอ่ะ
นี่เสียบปลั๊กนี่นี่เสียบปลั๊ก
เอาวางนั่นก็ได้นะพี่เนี่ยเออขยับไปอีก อ่ะลองเสียบให้แม่ดิ ไม่ไม่มันจะแตกพี่ไปเสียบตรงโน้น
หูเหรอ
วางดีๆเอาวางตั้งดีๆอย่าให้มันร่วงนะ หันมานี่หันมาทางนี้อุ้มมันนะหันหันมาเอ้าอย่าไปหมุนอย่างนั้นจะหัก
หู
คอมันจะหัก เอาโทรศัพท์ไปเก็บ
โอเคได้เย็นแล้ว ชื่นใจครับ ไปดู ติดตั้ง รายละเอียด ทุกคน
คอหักแล้วมั้ง
น้ำไม่หักเนี่ย เป็นรีโมท รีโมทแอร์คน
สวยไหมพี่
สวย
อย่าไปบิดมันนะ
ครับไม่ใช่รีโมทแอร์ไหม นี่
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
รุ่นนี้เย็นสบายเท่ๆ
อย่าไปจับมันนะพอแล้วให้มันหมุนเอง
นี่เว้ย เย็นสบายชื่นใจ ขนาดเย็นสบายชื่นใจขอบคุณครับ